อ่าตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไปที่ อ่า ป่าโลมานะครับ
จะมาส่งของให้ของ
นะครับผมโปรต้อมจะพาเขาขึ้นไปเลยครับผม
โก้โก้
เออ
ไปไหนล่ะลูก
<laughs> ว่าไม่ไปเหรอ หรือยังไง ครับผม
เอาเชือกไปนางเดินเดินนางเดิน
โชว์อะไรโชว์โชว์ละ วอลชอเดจ้ะ อ่าเพราะว่าหินป่าโลมากับ อ่ากับกับกับหาดเอ่อน้ำตกกินรีมัน คนละหม่องกันนะครับผม โอ้ อันนี้ก็ก็โหดในระดับหนึ่งอยู่ครับผม ระวังหมื่นนะครับหมื่นไม่ใช่แสนนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้ก็ได้ใส่เสือกดึงขึ้นกันนะครับผม ได้เสือกดึงขึ้นกันนะครับ
โอ้แล้วมึงดูยายเขาดิ ยายเขาเก่ง
นะครับผมเอาก็ไต่ขึ้นมาครับตามเสือกขึ้นมาเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้ ทางยางมันเป็นขี้ตมนะครับมืนจังหน่อยเด้อ
ระวังนะครับ ตลาด คนขี่ทางเด้อครับ
<laughs> ตลาดคนขี้ทางครับปู่เพิ่นบอก เอช บ่บ่มื่นป่านนี้เด้สายงานทิพย์ มันชัน มันบุกมันปลา บ่ โอ้ หินพญานาคหินพญานาคบ่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวสามคนนั้นมารถไฟลงเรือ
ตาพี่มาทิพย์สูงกว่านี้ค่ะ ใช่ไหมคะ อ่า
น้ำ น้ำไม่ต้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้คอแห้งมากเลย <laughs> มามา
ไปว่างเลย
ป่าเราสู้นะครับป่าเราสู้วันนี้นะครับผมนี่ครับอยู่ข้างหลังผมนะครับป่านะ
ไม่พูดอะไรเลยครับ
ป่ากำลังกัดแข้วอยู่นะครับว่าโอ้ยซุ่มนี่คือพากูมาอย่างไรวะ <laughs> ไหนเมียก็บอกว่าจะไปคาเฟ่วะ
ดูหน้าเพื่อนแต่ละคนด้วย
นี่เราขึ้นด้วยนั่น
ครับ โอ้คือกันเลยป่ะครับ อืม อืม
โอ้ย มันจะร้อยเมตรกว่านี้นะ
ไก่ยุใส
ใกล้อยู่ไหนใกล้อะบอกว่าสองร้อยเมตรไม่ใช่บอกเมื่อกี้นี่
ใกล้เพิ่นก็ว่าใกล้เนาะ
ยี่สิบเมตรไม่ใช่บอก
เพิ่นเป็นใกล้เนาะเพิ่นเป็นไก่เนาะ
กูแดงขอพักกูแดงขอพัก
แยกกัน ต้องเว้นระยะห่าง Social Distancing
แอนน้อยแอนน้อย แอนน้อยใส่ปะ
ของยายเหรอมาซ้ำแป้ของยายเหรอ ซ้ำซ้ำแป้ของยายเหรอ
เกือบเป็นกูตบก้นเมียมึงกูว่าหมักปัดปัด คนอย่างมาหน่อยแต่ก็แล้วตบก็แล้วเดี๋ยวว่าเมียเหมือนกันหน่อย ฟาดอ่ะ ฟาดอ่ะ กำลังนึกฟาดหักหยอกปัดปัด
เกือบถึงจระเข้ฟาดหางเลย
ปัดปัดเลย
ไม่ <laughs> กลับแล้ว
สวยมากเห็นแล้วลงไปก่อนนะ
เป็นตำรวจนี่
โอ้ตรงนี้ adventure มากเลย
กัดแก้วกัดแก้ว
อ้าว เอ้า โอ้โหดไอ้ ต้นไม้นะครับ งอ งอเงี้ยวครับ แปนงูนะครับตรงนี้ แคบพร้อมครับ โอ้ยแต่แต่ตรงนี้เหนื่อยกว่านะตั้มเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้พัก <laughs> น้ำตกไม่ได้พักตลอด <laughs> นี่ครับผมเพื่อนนักเดินทางของเรานะครับผม สวยงามไหมครับ <laughs> ครับผม <laughs> โอ้ ตอนนี้ทีมงานเราก็เศร้าเมื่อยกันนะครับ
เข้าเมื่อยแบบเข้าเมื่อย
โอ้ยอีกนิดเดียว
<laughs> คนนี้ดีดมากเลยครับคนนี้ <laughs> แสดงว่าเมื่อวานนอนตั้งแต่ประมาณ สามบ่ายสามโมงนะครับผม <laughs> เขานอนเต็มที่นะครับดีดมากเลยครับคนนี้
เมื่อไรรอบ
โอ้
ส่วนมากเสาร์อาทิตย์จะได้ประมาณสามสี่รอบ
โอ้
โอ้ไม่ได้อะ ตั้งกล้องไอ้
<laughs>
ไม่มีเราเขามาเอา
ดูยืมแม่ค้าตั้งกล้องไหม
ทาลืมไปเนี่ยไหนกูถือมาให้
ไม่เอาไป
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
นะครับผม เขาก็ตามใกล้ขึ้นไปนะครับ ใกล้ขึ้นจะพาไปแล้วไป เดี๋ยวไกด์รอ ส่วนเยอะเลยครับเดี๋ยวผมจะลุย ก่อนเองก็ได้ครับผม
มันนะพี่มัน
นี่ครับผม ชึบ
ยืมมันก็เอานะโอ้ย
<laughs> โอ้
เมียนบัวโอ้
นี่ครับ โอ้ครับ ครับสมาชิกเขา กำลังขึ้นมาละ ค่อยทิ้ง ไปเดินต่อ เดินต่อไม่รอแล้วนะ นะครับทางก็เริ่มลดระดับบ่ค่อยชันแล้วครับ เริ่มราบๆแล้ว สบายขึ้นแล้วครับ นี่คือเส้นทางไป หินป่าโลมานะครับผม อยู่น้ำตกกินรีนะครับ เฮ้อเฮากับพ่อทางแบงเลยครับ มีซ้ายกับขวาเด้อ เขาจะไปทางไหน เขาต้องถาถามใกล้กันครับผม ครับผม ใกล้มันบอกเลี้ยวขวานะครับผมถ้ามาถึงนี่เขาเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับ
Walk straight ahead. เฮ้ยตรงนี้สบายแล้ว
อืม
ไปแค่นี้
เออขาลงเขาลงข้างนั้นแหละ โอ้เขาหูแล้วครับเขาย่างตามท่อน้ำมาเลยครับตรงนี้ครับ <laughs> เขาก็จะไปถึงนะครับผม ต่อไปใส่ข้างใต้เดี๋ยว เขาก็จะถึงป่าโลมานะครับ แต่เส้นทางก็เริ่ม ผ่อนคลายลงแล้วครับก็คือช่วงแรกครับ
ไปเดินห้างเลย
ท่อน้ำเนาะ น้ำแร่ป่ะ
น้ำแร่ธรรมชาติ เพราะว่าผมไปเที่ยวที่ธรรมชาติกว่านี้ แล้วก็มันน้ำเป็นอุ่นๆ
น้ำไปน้ำ
<laughs> น้ำเป็นอุ่นๆตอนแรกลงไปมันก็เย็นๆอยู่พอสักพักมันอุ่นๆขึ้นมามันรู้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ดงดิบคักครับตรงนี้ มีเสียงอ่าแมงห้องครับ จี๊ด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 อยู่ครับ ครับใกล้ถึงแล้วครับผมใกล้เพิ่นบอกครับ
แล้วถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วค่ะ ไปไหม พี่หยกจะไปอ่ะสะพาน
เสียงน้ำตกแล้ว
นี่เสียงน้ำนะครับ วิธีการเขาจะรู้ว่าเขาถึงจุดมุ่งหมายเขา ฟังเสียงน้ำนะครับจะมีเสียงน้ำครับ โอ้นี่
คดีมานั่งนะ
ต้นไม้ ล่มนะครับผม
สารคดีมานั่ง
ไม่เขาเรียกว่าวิกิพีเดีย พกวิกิพีเดียมาด้วยวันนี้ อ่าถึงแล้วไกด์บอกนะครับ
แล้วถึงแล้ว
ถึงห้าทอดแล้วนะครับ นะ ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเลยครับ แสดงว่าเขาก็จะใกล้ฮอดแล้วนะครับ
อ้ายคนหลายนะ ไม่ได้รอคิวไทยเลย
ประมาณนั้น โอ้โหนี่ครับผมฮอดนะครับผม ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วหินปลาโลมา
ถึงแล้ว
อ่า นี่ครับผม ยังเขาต้องถอดรองเท้าบาดยังไง นี่ครับ
ใช่ โอ้ผู้ป่านเฮ็ดบันไดไว้เนาะ
อ๋อนี่วะ ตรงไหน
ถึงแล้ว
ฮอดเลยนะครับผม ห้ามจับหิน เพื่อถ่ายรูปเด็ดขาดให้ยืนห่างๆนะครับผม นะครับนี่
มีตาด้วยนะ
อัพ
ที่เขาไม่ให้จับก็เพราะว่ากลัวไปจับไปโดนต้นไม้เขาจะไม่เขียวค่ะพี่จะเป็นแบบว่าโลมา
อ๋อ ครับผม นี่ครับผมเขาก็ฮอดปลาโลมาแล้วนะครับ
ด้านหน้านะคะ
นี่ครับผม นักท่องเที่ยวกับเพิ่นมาเที่ยวกันหลายครับผม เพิ่นก็มาถ่ายหินป่าโลมาเขาอยู่ครับ เพิ่นแอบอยู่ในป่านะครับผมหินป่าโลมานี่ครับ นี่ครับ เพิ่นจะแอบอยู่ในป่า นะครับ โอ้อยู่ใน อ้อมกอดของป่าเขานะครับผมหินป่าโลมาเนี่ยครับ สวยงามครับผม นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่สนใจครับผมมาเที่ยวธรรมชาติอยู่ที่ ภูลังกาครับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับเรียนเชิญได้นะครับผม จะไม่ผิดหวังครับได้ประสบการณ์ดีๆได้เดินทางได้เห็นท่องธรรมชาตินะครับผม นะครับธรรมชาติยังสวยงามนะครับผมคือจังสินะครับห้ามจับนะครับ เพราะว่าจับแล้ว ต้นไม้เขาจะตายนะครับผม พอตายแล้วมันกับบ่งามครับผม กายทุกคนรักษา ธรรมชาติไว้นะครับผม นะครับผม นี่ครับ อ่ามุมนี้ครับใกล้เพิ่นบอกครับจะคือหัวเต่านะครับผมเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับเป็นหัวตรงนี้เป็นกระดองนะครับผมนี่ครับ อ่าเห็นครับเป็นคือหัวเต่าเลยครับตรงนี้ เออสวยงามครับธรรมชาติสร้างสรรค์ ไม่ได้เป็นวันเสาร์นะครับผม ก็ นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่ครับผม นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหลายนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานเขากำลังถ่ายรูปอยู่กับป่าโลมานะครับผม นี่ก็คือปลาโลมานะครับผมตรงนี้ครับผม ครับผม ปันปันกับแม่ปุ้ยนะครับผมกำลังถ่ายปลาโลมาอยู่ ครับธรรมชาติสวยงามสดใสครับผม นี่เห็นไหมครับหัวปลาโลมานะครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ครับ หัวปลาโลมามาจุ่มกันครับผมเอิญ หัวปลาโลมามาจุ่มกัน เออสวยสวย
มันเอาอะไรคะลูก
อันนี้ลูก
เฟิร์นนะคะเจ๊เฟิร์น
อันนี้ลูกปลาโลมานะครับ
จับนะคะ
อ่านี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวนะครับผมอันนี้คือห้ามจับนะครับห้ามบายห้ามจับด้วยครับผม เขาเบิ่งได้อย่างเดียวครับเพราะสวยงามครับ ถ้าทุกคนมาจับนี่ถ้าเพิ่นตายแล้วก็มันก็บ่งามครับ ห้ามจับนะครับผมจุดนี้
คะแนนก็คัก
นี่นะครับผมอ่านี่คือป่าโลมานะครับผมนี่ครับ สิ่งที่เขาเดินทางมานะครับ
ระวังระวังหลุม
นี่ครับผม เพิ่นก็มีตาพร้อมครับนี่ครับตาโลมา นี่ครับผม
เข้าอ้อมเข้า
สวยงามมากครับผมจุดนี้ เข้าใกล้ไหมตั้ม
ได้
โอ้ยตั้มใกล้ได้แล้วเราตั้มไว้เนาะ
ไวครับผม โอ้แสงกำลังลงแสงกำลังลง สวยงามมากเลยครับณจุดนี้
เทเลทับบี้สี
เออ
สามสี ถ้าไม่สีแดงแล้วก็สีม่วง
นี่ครับผม
สีเดียว
ทีมงานเขาก็กำลังถ่ายรูปอยู่ครับผม ถ่ายรูปอยู่ป่าโลมานะครับผม
ไปไม่ได้
ปิดดีวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายวิดีโอก่อน
ไม่ไม่ถ่ายเลยพี่ ติดไหม
อ่ะพร้อมยังเทเลทับบี้ป่ะเนี่ย
เออเทเลทับบี้นะครับ ลายสีสันนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายอยู่กับป่าโลมานะครับนี่ครับผมป่าโลมา
หนึ่งสอง
อ๋อปูสั้นเลย
หนึ่งสอง
ไว้
นี่ครับตากล้องเขาก็คือครับผมโปตั้มโปตั้มนะครับผมกำลังถ่ายรูปให้กับแม่บ้านทีมงานของชมรมรักการถ่ายภาพประคาดนะครับผมนะครับผม
หนึ่งสอง
นะครับ วันนี้โปรท็อปก็คือเงียบๆครับโปรถ่ายรูปเลยครับโปรท็อป
หมดจับกล้องเลยครับ
ไม่มีอารมณ์เลยครับ <laughs> นี่ครับโปรนี่เพื่อนหาวนะครับโปรโปรตั้มครับห้องเขานะครับ เออคักครับ
สุดนั้น
สุดนะครับ <laughs>
เรามาเขากลับแล้ว
เออเขากลับกันหมดเลย
ข้างบนไหม
ไม่หรอก
ไปข้างบน
หนีไม่ไหวลูก
แรงหมดอ่ะ
พร้อมกันเลยแม่พร้อมกันเลยแม่ ไปเร็ว
นั่งสองสามแล้ว หนึ่ง หนึ่งสองสาม
<laughs>
หนึ่งสองสาม
เออ
เออเป็นฝนตกเลยอ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เอาฝั่งนี้ได้ไหม
ครับผมหนึ่งสองสาม โอ้ย
<laughs> ได้ไหม โอ้ต้องต้องข้างๆใช่ไหม
มันมันเห็นพี่เห็นเห็นพี่
เห็นไหม เห็นไหม โอ้ ครับพี่น้องเขาลอดมาตรงนี้ครับ ลอดอุโมงค์มาตรงนี้ เขาก็จะเจอน้ำตกอีกเช่นกันครับ โอ้ เป็นนาผาน้ำตกลงมาเลยนะครับ <laughs> เขาต้องอ้อมอีกฝั่งหนึ่งของป่าโลมาเข้ามานะครับเขาจะมีเขาก็จะได้เห็นจุดนี้นะครับ โอ้ย
โอ้ยเจ็บเลยว่ะ
นะครับนางแบบเขาก็เก็บ เก็บชุดแล้วครับเก็บพ็อปแล้วครับ <laughs>
แรงแล้วครับ บ้านกลับบ้าน เราไปเลย
คุณคุณคุณยายขาไม่ดีช่วยคุณยายหน่อยเด้อคุณปันนะ อ๋อ
อ่าขั้นสมบูรณ์ป่ะ ถามใกล้อยู่ล่ะ
เอ้าอันไอ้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 ก้ามันไปอยู่ด้วยล่ะ ก้าก็ไปนั่งกินอยู่ด้วยล่ะ
แมน
บ่วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
บ้านบ้าน
ไกลเราหายละ ครับผม
ค่ะ ชื่อนางสาวสศิประภาศรีกงพานนะคะ ชื่อเล่นน้องมนนะคะ อายุ ยี่สิบ ปี เป็นอาสาพาเที่ยวท้องถิ่นค่ะ เป็นผู้นำท่องเที่ยวนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมาเที่ยวน้ำตกกินรีนะคะ ก็สามารถ ติดตามเพจได้นะคะ น้ำตกกินรีถ้ำนาคาภูลังกา จังหวัดบึงกาฬ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า นะคะค่ะ เฟซบุ๊ก ศศิประภาศรีกงพานค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมตอนนี้เขาก็ลงมาสู่ภาคพื้นดินแล้วครับผมกะ การมาเที่ยวน้ำตกกินรีมื้อนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม กะม่วนครับผมมีแต่หม่องงามๆนะครับผมถ้าผู้ใดมีเวลาว่างอยากมาสัมผัสธรรมชาตินะครับผม อ่าขอเชิญมาท่องเที่ยวกันได้นะ อยู่ที่ น้ำตกกินรีครับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ถ้า ใครอยากมาเที่ยวก็สามารถโทรมาติดติดต่อสอบถามกับไกด์ได้นะครับผมว่าช่วงนี้มีน้ำบ่ช่วงนี้เป็นยังไงนะครับผมไกด์เพิ่นก็จะแนะนำให้นะครับว่าช่วงนี้เราจะสามารถท่องเที่ยวได้บ่ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมของ Akkara Channel นะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมณที่นี้ด้วยครับผม อาจจะใส่คำเว้าที่บ่ถูกต้องหรือว่าการใส่คำบ่สุภาพนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Akkara Channel นะครับผม Akkara Channel จะพาทุกท่านไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอที่โอนไปผู้เดียวเจ้าไปแบ่งกันเอารถ
นะครับ เราลงมาจาก น้ำตกครับผมโอ้โหเรามาได้สด อ่าตำฮุงแซ่บๆนะครับเด็ดดวงขนาดนั้นปลาแดกนัวเลิกขนาดครับ นี่ครับมีลูกชิ้นพร้อม
เจ้าเอามา
อืมสุดยอดครับ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้ เอส ซี บี เอส ซี บี ก็คือไทยพาณิชย์ ห้าสามสองสองหก
อืม อันนี้อันนี้ก็ยังครับเนี่ย
เก้า
ตอนเตตอนเตะน้ำเหรอครับ
หนึ่งเลย
หนึ่งเล่มครับอืมครับนี่เขาหนึ่งใกล้ครับ เขาห่อมาจากบ้านเขาเลยครับ ลองมันนะครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ
ผมผมกินอาหารข้าวนี่มาเนี่ย โอ้ มันจะได้ครับผมเว้ย สุดเท่านั้น อ๋อขอมานั่งครับขอมานั่ง อันนี้มาน้ำกันครับมาจากพม่าครับ
ไม่บ่นี่ อันเท่าไหร่
อืมเขาเป็นชื่ออะไรนะ เขาเป็น
สองพันสี่สามพันเอ็ด
อิม อะไรนะอิมิเรตอิสลาม อัฟกานิสถานอัฟกานิสถาน
โอ้ยมาเลือกให้หน่อย
นะครับ ตอนนี้โปรเขากำลังจะเสี่ยงดวงนะครับ โปรได้เบอร์เบอร์ได้นะครับ
อ่าแปดศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งแปด
ครับผม
มาเลือกให้ลุงต้อมหน่อยเร็ว
ครับผม ถ้าเอาได้
โอ้แปดศูนย์
ถ้าเอาได้โชคลาภนี่โปรเพิ่นจะพาเอาเที่ยวรอบโลกเลยครับเพิ่น
ไปผมลงไปจาก
คนลงไปจากวัดสิบล้าน
ฮะแม่นี่
สามสิบล้านครับ
เอาคนละคนบ่นี่คนละคนโว้ย โอ้ยแต่มัน เจ้านี่เนาะ
หนูแน่จักเบอร์เนี่ย
แปดศูนย์บ่า